สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ Answer Tarot of Love อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะผู้อ่านจะทำดวงรายเดือนนะคะ ประจำเดือนตุลาคมนะ ให้กับคนที่เกิดวันเสาร์นะคะ ได้มารับชมกันนะคะ แล้วก็ดวงดวงรายเดือนนี้นะคะ มันมันจะเป็นสิ่งที่ผู้อ่านต้องทำประจำทุกเดือนนะคะ แต่เป็นการดูแบบโดยรวมนะ งานเงินความรักสุขภาพนะคะ โชคลาภหรือว่าอะไรก็ตามที่ไพ่เขาเปิดออกมาแล้วเขาบอก ผู้อ่านก็ถึงจะได้พูดออกไปนะคะ แต่ถ้าเรื่องไหนที่ไพ่ไม่ได้บอก ผู้อ่านก็จะไม่ได้พูดออกไปนะคะ คำทำนายก็ยังคงเป็นแบบโดยรวมอีกเช่นเคยนะคะ อาจจะมีทั้งที่ตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ผู้อ่านก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าสิ่งดีๆจากคำทำนายตามหน้าไพ่นั้นจะเกิดขึ้นจริงกับคุณทุกคนนะคะ เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขของคุณทุกคน และก็อยากจะให้คุณรับเอาไปแต่พลังงานที่ดี พลังงานที่บวกนะคะ เท่านั้นนะ หากมีตรงไหนที่คุณฟังแล้วไม่สบายใจตัดทิ้งไปได้เลยค่ะ อย่าเก็บไปคิดให้มันวุ่นวายจิตใจนะคะ ยังไงก็ขอฝากทุกคนนะคะ ช่วยกดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญให้ผู้อ่านได้ทำคลิปวิดีโอดีๆต่อไปค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกัน ดวงรายเดือนตุลาคม สองพันยี่สิบสอง นี้ของคนที่เกิดวันเสาร์จะมีอะไรบ้างนะคะ ที่คุณต้องรู้ Shark นะ swim away from this situation นะอ่ะ Manage to be glad อ่า โอเค ชัดเจนนะ พลังงานก็ประมาณว่า อ่า พลังงานโดยรวมนะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์นะ อาจจะเป็นช่วงเวลาด้วยแหละนะคะ ถ้าเกิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างในสถานการณ์รอบตัวคุณนะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้ามันอยู่ในสถานการณ์ที่มันยุ่งยากวุ่นวาย คุณถอยออกมาก่อนนะคะ คุณอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งไปพุ่งชนนะคะ มันจะทำให้เรื่องมันยุ่งยากวุ่นวายไปกันใหญ่นะคะ และบางสิ่งบางอย่างที่คุณทำนะคะ ที่คุณได้ทำสำเร็จไปแล้ว หรือกำลังที่จะทำอยู่ตอนนี้นะคะ คุณควรจะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ แบบความสำเร็จมันไม่ใช่ง่ายๆ ผู้อ่านก็เข้าใจ แต่บางสิ่งบางอย่างที่คุณได้ทำสำเร็จไปแล้วนั้น คุณควรจะดีใจนะคะ แล้วอวยชัยให้พรตัวเองนะคะ อย่าด่าทอ อย่าว่าร้ายตัวคุณเองนะคะ ฝึกให้กำลังใจตัวเองบ่อยๆนะ คือฝึกอยู่ในสิ่งที่มันดีๆอ่ะ ฝึกอยู่ในกับสิ่งแวดล้อมที่ดีๆ กับคนดีๆ ฝึกพูดดีๆกับตัวเอง อ่า หรืออะไรก็ตามที่เผชิญอยู่แล้วมันยุ่งยากวุ่นวาย ที่มันหลีกเลี่ยงได้ก็ควรหลีกเลี่ยง แต่ถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ค่อยๆจัดการ <coughs> ค่อยๆคิดกันไปว่าจะทำยังไงจะเอายังไงนะคะอ่า มันจะมีบางช่วงบางตอนแหละนะคะของเดือนนั้นๆที่คุณจะเจอกับสถานการณ์ที่มันยุ่งยากวุ่นวายนะคะอ่าไพ่ก็อยากจะบอกแล้วก็อยากจะเตือนนะคะผู้อ่านก็ต้องพูดตามหน้าไพ่เนาะประจำเดือนตุลาสองพันยี่สิบสองนะคะโอเคเรามาดูกันต่อว่ามีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกกับคุณบ้าง โอ้คุณจะได้รับพรนะ blessing อ่า ดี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 นะ acceptance นะคะ อืม เห็นไหมการยอมรับเหมือนใบนี้เลย ฝึกยอมรับในสิ่งที่มันดีๆบ้างนะคะ ฝึกพูดฝึกอะไรแบบให้กำลังใจตัวคนเองนะคะ อ่า เดือนตุลาทั้งเดือนนะ ในระหว่างทั้งเดือนตุลานะคะ ของคนที่เกิดวันเสาร์ ถ้ามีสถานการณ์อะไรที่มันแย่ๆแล้วคุณจัดการได้ ถ้ามันหลีกเลี่ยงได้คุณก็หลีกเลี่ยงก่อน แต่ถ้าอันไหนที่คุณยังจัดการไม่ได้หรือว่าหลีกเลี่ยงไม่ได้ ก็ค่อยๆคิดนะคะ หาทางแก้ไขปัญหานะ แล้วก็สิ่งใดที่ทำให้คุณประสบความสำเร็จไปแล้ว หรือทำเสร็จไปแล้ว complete แล้ว คุณก็ควรจะรู้สึกดีใจ รู้สึกขอบคุณ รู้สึกซาบซึ้งในตัวคุณเองนะคะ แบบ <coughs> ให้กำลังใจตัวเองนะ แล้วทั้งเดือนตุลานั้นคุณยังจะได้รับพรจากองค์ทวยเทพของคุณ พระเจ้าของคุณ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของคุณ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ คุณ ยอมรับซะนะคะว่ายอมรับแล้วก็ให้มีความเชื่อ นะคะว่าคุณจะได้รับสิ่งดีๆจริงๆ แต่ถ้าคุณต่อต้าน ถ้าคุณบอกว่าไม่เชื่อ ไม่เชื่อหรอกว่าจะมีสิ่งดีๆนั้นเกิดขึ้นกับคนอย่างฉัน คนอย่างผม หรืออะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะไม่ได้อย่างนั้นจริงๆนะ คุณ คนเรามันจะเป็นอย่างที่เราคิดแหละค่ะ อืม คิดอะไรก็ได้อย่างนั้น แต่ในเมื่อไพ่บอกมาว่าคุณจะได้รับพร คือไม่รู้แหละว่าพรนั้นมันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหน แต่คุณได้รับแน่ๆนะคะ เออ ทั้งเดือนตุลาเลยจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณ มีเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นกับคุณ หรือว่าคุณอาจจะรอคอยอะไรอยู่ คุณขออะไรไว้นานแล้ว เดือนตุลานี้คุณอาจจะได้รับของขวัญที่ถูกอกถูกใจนะคะ จากสิ่งที่คุณรอคอยก็ได้นะคะ อืม อ่ะ ทีนี้มาดูกันต่อ No No อะไร เดี๋ยวขอเปิดขยายความ No สิ Romance ความรักไหม นะคะ อืม อ่ะ ขอเปิดต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาขยายความกัน จะได้รู้ว่าไพ่บอกอะไรบ้าง Purification. It is time for cleansing, detox for your body and mind. อ่า มันเป็นการช่วงเวลานี้ อ่า มันเป็นการดีท็อกจิตใจ ดีท็อกร่างกายนะคะ หรือ หรือเกี่ยวกับอย่างนี้ก็ได้ ประมาณว่า ไอ้สิ่งลบๆร้ายๆที่มันอยู่ในใจคุณ ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับความสัมพันธ์ เกี่ยวกับงาน เกี่ยวกับความสัมพันธ์ประเภทชู้สาว หรือความสัมพันธ์เกี่ยวกับครอบครัวญาติพี่น้องนะคะ อะไรที่มันไม่ดี ขอให้คุณชำระล้างจิตใจของคุณ ลบ ลบเรื่องราวเหล่านั้นให้มันออกไปได้จากจิตใจคุณเร็วที่สุด เพราะว่าถ้ามันอยู่ในใจเรานานๆ มันฝังนานๆ แล้วมัน มันจะอยู่ในจิตใต้สำนึก แล้วมันจะลบออกยาก จริงๆแล้วคนเราอาจจะไม่สามารถลืมเรื่องราวในอดีต หรือเรื่องราวที่เลวร้ายที่เกิดขึ้นกับเราได้ ก็อาจก็เข้าใจ แต่ก็ต้องพยายาม พยายามทำนะคะ เพื่อเปิดรับสิ่งดีๆ สิ่งดีๆรอคอยคุณอยู่นะคะ คนเกิดวันเสาร์เดือนตุลาคม ถ้าพลังงานรอบตัวคุณมันเป็นพลังงานที่ไม่ดี แล้วพลังงานดีๆจะมาทดแทนได้ยังไงนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ เหมือนที่ไพ่อยากจะบอกจะเตือนนะคะ เกี่ยวกับการจัดการอารมณ์เป็นสัดส่วนใหญ่นะ เรามาดูไพ่ยิปซีหรือว่าไพ่ทาโร่กันต่อเลยนะคะ โอ้ The Emperor อ่า Nine of Pentacles Eight of Pentacles อ่า แปดถ้วยนะ Eight of Cups นะคะ อ่า อย่างที่ไพ่ทาโร่ เอ่อ ไพ่ Oracle บอก No แล้วก็เกี่ยวกับ Romance เกี่ยวกับความรักนะคะ ถ้าเกิดว่ามีการหันหลังให้กันนะ ขอพูดถึงความรักหน่อย ถ้าเกิดมีการหันหลังให้กันนะคะ เอ่อ ปัญหานี้คุณจัดการได้ไหม คุณต้องมองดูก่อนว่าคุณจัดการได้ไหม คุณเคลียร์ให้มันลงตัวได้ไหม ถ้ายังให้คุณอยู่นิ่งๆนะคะ อ่า ให้เวลามันช่วยแล้วกัน เพราะว่าถ้าร้อนกับร้อนเจอกันมันจะไม่ดีนะคะ เพราะว่ามันมีไพ่ของการหันหลังให้กันแล้วนะคะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วหรือทะเลาะเบาะแว้งกันอยู่นะ ค่อยๆให้เวลามันช่วยเยียวยาจิตใจแล้วกัน ประมาณว่าถ้าเกิดเรื่องมันเพิ่งเกิดวันสองวันนี้ คุณก็ควรจะนิ่งเงียบไปสักพักหนึ่ง แล้วค่อยมาคุยกันใหม่ ประมาณว่าใจเย็นแล้วค่อยคุยกันเนาะ เดี๋ยวมันจะกระทบกระทั่งกันรุนแรงถึงกับแตกหักนะคะ ยังไม่อยากให้ถึงตรงนั้นนะ งั้นก็ใจเย็นๆ แล้วก็จะมีการเดินทางนะ <coughs> มีการเดินทางเกี่ยวกับการทำงานเข้ามา และช่วงในช่วงเดือนตุลาของคนเกิดวันเสาร์อ่ะ คุณจะมีหน้าที่รับผิดชอบอะไรมากมาย The Emperor เกิดขึ้นในดวงชะตาคุณนะคะ คุณอาจจะได้ทำอะไรที่มันยิ่งใหญ่ ที่คุณไม่เคยทำ มันเป็นหน้าที่ที่คุณจะต้องรับผิดชอบ ที่มัน โอ้ มันยิ่งใหญ่มากๆอ่ะ เหมือนแบบว่า เป็นภาระที่หนักอึ้งเลยนะ ในเดือนตุลาขอบอกเลย คุณอาจจะได้ดูแล เอ่อ งานการที่มันใหญ่ขึ้น ที่โปรเจกต์ที่คุณไม่เคยทำ ไม่เคยเจอ อ่า ที่เป็นงานยากเข้ามาทดสอบ ในบททดสอบของคุณ ในศักยภาพของคุณนะคะ คุณจะได้ลองหน้างานอะไรใหม่ๆ จะได้เรียนรู้งานอะไรใหม่ๆ แต่งานตรงนี้มันจะช่วย เอ่อ ช่วยสร้างเงินให้กับคุณได้เรื่อยๆ คือคุณจะสามารถเงินต่อเงินไปเรื่อยๆอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นงานประจำหรือค้าขายหรืออะไรก็ตามนะคะ มันจะเป็นอย่างเงี้ย มันจะทำให้ธุรกิจของคุณมันค่อยๆดีขึ้น เอาเงินต่อเงินไปเรื่อยๆ แต่ว่ามันจะเจองานยาก หรือคุณจะได้รับมอบหมายจากหัวหน้างาน หรือเจอหัวหน้างานใหม่ๆ ทีมใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะต้องได้เรียนรู้ซึ่งกันและกันได้มากขึ้นนะ มัน มันจะต้องมีการเรียนรู้กันใหม่ อาจจะเป็นคนใหม่หมดเลย อะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เข้ามาทำงานกับคุณ มาร่วมงานกับคุณนะคะ บอกกล่าวเพื่อให้ได้เตรียมตัวไว้นะ อ่า แล้วอะไรอีกที่ไพ่อยากจะบอกคะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ เด่นในเรื่องงานนะ เรื่องงานเรื่องเงินนะคะ ส่วนความรักก็มีแค่นั้นนะคะ ที่จะต้องเตือนอืม memory ความทรงจำ พยายามนะ พยายามจดจำแต่ในสิ่งที่ดีๆในชีวิต พยายามจดจำในสิ่งที่มันสวยงามนะคะ เอ่อ แน่นอนว่าข่าวร้ายมันลืมยากนะคะ ที่ ที่มันเป็นบาดแผลนะ ในใจของคุณนะคะ ตั้งแต่ Oracle แล้วนะ ที่บอกพลังงานของคุณนะคะ พยายามดูแต่ในสิ่งที่มันดีๆ พยายามเสพข่าวในสิ่งที่มันดีๆ ไอ้ข่าวร้ายอะไรมากมายนักนะคะ อย่าไปดูนะ มันจะทำให้คุณดาวลง มันจะทำให้อารมณ์ของคุณมันเหวี่ยง มันไม่คงที่นะคะ เพราะว่าถ้าอารมณ์มันไม่คงที่แล้วคุณก็จะควบคุมไม่ได้ ก็จะ เขาเรียกอะไร จมไปเรื่อยๆนะ เออ ต้อง ต้องให้ เขาเรียกอะไรอะ ต้องค่อยๆดู ค่อยๆเสพข่าวที่มันดีๆดีกว่า ไอ้ข่าวที่มันไม่ดีนะ ข่าวที่ไม่ดีมันขายดีไง มันก็เลยเยอะ อ่า คุณก็ควรจะเลี่ยงนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะ เพราะว่าอะไร เพราะว่าสิ่งที่สวยงาม สิ่งที่สุขสมหวังนะมันรอคอยคุณอยู่ คุณจะได้รับอยู่แล้วในเดือนนี้นะ ผู้อ่านมองว่าคุณจะอาจจะได้รับของขวัญชิ้นใหญ่ พรอะไรที่มันใหญ่ๆที่คุณขออ่ะ ที่คุณคิดว่า อุ๊ย มันจะได้เหรอ มันจะมีจริงเหรอ ใครจะไปรู้คะ คุณได้รับพรขนาดนี้นะ บางทีคุณอาจจะได้เงินก้อนโต ได้บ้านหลังใหม่ ได้รถคันใหม่ หรือถูกหวย ถูกลอตเตอรี่ มีสิ่งดีๆเกิดขึ้น ก็เป็นไปได้นะ คนเกิดวันเสาร์นะคะ อ่า สิ่งสำคัญคืออารมณ์ของคุณนะคะ แล้วก็ความรับผิดชอบในเดือนนี้มันอาจจะยุ่งเหยิงวุ่นวาย มันโคตรจะวุ่นวาย โคตรจะหนักนั่นแหละงานนะคะ บอกเลยนะ มีงานให้ทำเรื่อยๆ เปลี่ยนหน้างานไปเรื่อยๆ เปลี่ยนคนอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องมีการร่วมมือร่วมร่วมใจกันนะอ่าโฟกัสไปที่งานไปที่เงินนะคะ ความรักก็ไม่ค่อยเด่น จะเด่นแค่นั้นแหละค่ะ เด่นที่แบบว่าถ้าเกิดมีปัญหาทะเลาะเบาะแว้งกันก็ให้ใจเย็นๆ ค่อยๆคุย ค่อยๆพูดค่อยจากันนะคะ เรื่องราวมันจะได้ไม่บานปลายนะอ่าก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับคนที่เกิดวันเสาร์นะของเดือนตุลาคมนะคะ สิ่งที่ต้องเตือนสุขภาพร่างกายไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนนะ เพราะไม่มีไพ่ปัญหาอะไรอุปสรรคปัญหาอะไรขึ้นมาเลยนะคะ ไม่มีอะไรที่จะต้องเตือนเลย นอกนอกนั้นก็โอเคหมดเลยนะคะ งั้นเจอกันใหม่นะในหัวข้อหน้าในคลิปหน้านะคะ คนเกิดวันเสาร์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ